สาวถ้ำฝาก 100 รับฟรี 12 สปินฮะ ได้สปินง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ เพียงแค่สมัครแล้วก็ฝากฮะ มาครับ มาเริ่มกันเลย หมุนแรกวืดไปนะฮะ เริ่มแตกมาแล้วเพื่อนๆ โอ้โห แค่สมัครก็ได้ไปเลยฟรีๆอ่ะ ได้อย่างง่ายฮะ นางปัดเองนี่แทบตายนะ โอ้โห กว่าจะเข้าได้ ต่อให้เพื่อนๆเกลือยังไงนะฮะ มันก็ต้องได้บ้างครับ 400 500 ฮะ แต่ถ้าโชคดีหน่อยอาจจะได้หลักพันหลักหมื่นนะฮะ แค่สมัครขั้นต่ำแค่100 บาทเองฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเขาจะมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ด้วย คือแบบพอผมเห็นโปรนี่คือรีบสมัครอย่างเร็วเลยฮะ ได้มาแล้วครับ 656 บาทนะฮะ ดูแบบแค่สมัคร100เดียวเองนะเนี่ย แป๊บๆบวกมาละ สมัครเสร็จแล้วฮะ เล่นเสร็จแล้วเพื่อนๆไม่ต้องไปทำ turn เลยนะ คือได้มาแล้วก็ถอนได้เลยฮะ เนี่ยขออย่างนี้แบบผมฝากไปแค่100เดียวฮะ คือตอนนี้ก็ไม่เกินแล้วนะ ได้มาพอสมควรฮะ แต่ตอนนี้หมุนยังไม่หมดนะฮะ ก็เราดูไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ยังแตกอยู่นะครับ โอ้โห แล้วหน้าเขียวมาเต็มเลย ขอเจแถวแรกมา ได้เคแทนนะฮะ โอ้โห ขอเจ ได้นะครับ เจมาเต็มแล้ว โอ้โห แล้ววายแตกซะด้วย แน่นๆไปฮะ เงินรางวัลก้อนโตมาแล้วครับ โอ้โห ตัวนี้เพื่อนๆผมบอกเลย สาวถ้ำทรงโคตรดีอ่ะ แล้วดูกำไรตอนนี้ผมมาดิ โอ้โห ไหลขึ้นไม่หยุดเลย แล้วดอกนี้เราได้มาที่ทั้งหมด 5,042 บาท โอ้โห ตอนนี้กำไรผมปาไปครึ่งหมื่นแล้วนะ โอ้โห โคตรเอา แค่สมัครแล้วก็ฝากครับ แล้วก็ได้ฟรีสปินไปเลยนะฮะ แล้วตอนนี้สาวถ้ำกำลังมาแรงซะด้วย โอ้โห ผมนี่แตกมาครึ่งหมื่นแล้วนะครับ ตอนแรกหวังแค่หลักร้อยหลักพัน แต่ดูตอนนี้ดิครับ โอ้โห ครึ่งหมื่น โคตรเอาอะครับ หมดแล้วนะครับ มาดูกันว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ไหลไปครับ ไหลไป ได้มาทั้งหมด โอ้โห 6,062 บาท โคตรสุด ลองเลยฮะ กำไรแน่นอน